สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายวัดสุขุสุขคนครับผมเขยอีสานพากินครับพี่น้องครับนี่ พาพี่น้องมากินเมี่ยงปลาเผาคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ยแซ่บบ่ฮู้เป็นหยังคิดอยากกินครับพี่น้องเพิ่นมาส่งฮอดหน้าบ้านพุ่นน่ะ มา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 แซ่บๆมากันครับพี่น้องครับ ก่อนที่แซ่บก็จังได๋ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้อง คือเก่ากินนำกันกับแม่บ้านคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ แก้วมาลุยเลยครับพี่น้องครับ ใส่ละแนวใส่กลางข่อยบ้า นี่ มามาลุยเลยครับลอกหนังมันก่อนนี่กวนนะ
โอ้
เอาบ่
กระเด็นบ่
เอาวันนี้กินหนัง
กลัวจะกระเด็นนั่นไง
มักหนังบ่แม่นบ่
หนังกรอบ เอามะกอก
<laughs>
นั่นไง <laughs> ทดลองกินเกลือ
เข้ม เอาลุยครับ
มีน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ อันนี้น้ำจิ้มโบราณ
แม่น
เขามีถั่วอยู่ข้างใน
ถั่วโบราณอันนี้ซีฟู้ดครับ
แล้วก็อันนั้นซีฟู้ด
นี่
ร้านนี้จะทำให้สองอย่าง
เฮ้ย ลูกก็อยากกินน้ำบัดนี้ มามาใส่เลยพี่น้อง คำแรกแหกมา เอา อยากใส่มือแล้วพี่น้อง
เอ้า <laughs>
<laughs>
เสียงแฮปปี้ อ่านว่า
เอ้ยถั่วโบราณพี่น้อง
น้ำจิ้มโบราณไม่ใช่ถั่วโบราณ
เออนั่นแหละน้ำจิ้มถั่วตัด
เทลไปหนึ่ง เสิร์ฟทิชชู่
สุดยอดพี่น้อง ครับ ครับเมนูนี่
เมื่อก่อนเมนูจงใจตอนนี้เป็นเมนูสิ้นคิดแล้วเพราะสั่งมาได้
มันจะเป็นเมนูประจำไปแล้วล่ะ กินง่าย
<laughs> กินง่ายหาง่ายละตอนนั้นที่เราได้ก็เพราะว่าหาที่จอดได้ แต่บางทีมันไม่มีที่จอด จอดยากค่ะ
ปิดผามันโดด
แล้วตอนนี้อะไรก็แพงหมด มะนาวแพงมาก แม่ค้าก็ยังบ่นว่ามะนาวแพง
แม่นอยู่
เขาก็เลยตอบแบบว่าต้องส่ง เมื่อก่อนเขาจะไม่ส่งนะคะ บอกยังไงเขาก็ไม่ส่ง
เดี๋ยว บางหันทั่ว อันนี้ซีฟู้ดเด้อพี่น้อง
แฮปปี้
นี่ครับ
แฮปปี้จะเสียงดังนิดนึง แฮปปี้กินข้าวแล้วนะคะ น้ำจิ้มไหนอร่อยกว่ากัน
แซ่บทั้งสอง
นะ ถ้าให้เลือก เลือกว่าเถอะ
มันแซ่บ ลูกกับแอลเนาะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ 3 2 1ใบยะพูก็งามอยู่ครับมื้อนี้ พอได้อยู่
แฮปปี้ แฮปปี้
อันน้อยใบน้อย
ทำไมอ่ะ
กินใบใหญ่กินใบน้อยกันเนาะ
ฮะ จะใส่ได้ไหม
ได้
ใส่ช้อนดิ แฮปปี้ กินข้าวแล้วนะ มันจะแฮปปี้จะอ่อน
คลิปนี้ก็มีเสียงน้องนำนะครับ เสียงลูก
จะไลฟ์สดก็ไม่ได้ค่ะ แฮปปี้จะแบบอยู่ในห้องตลอด พอจะไลฟ์สดก็ลำบาก ปิดไมโครโฟนไม่ทัน เพราะเธอจะหาวตลอดเวลา
หัวปลา
อืม
หิวแฮง บ่เป็นแนวห่อ บ่เป็นอันห่อแล้วครับ บ่งามแล้วครับ ใส่มันโลด
ปลาร้านนี้เขาเอาปลาเป็นทำค่ะ
ปลาสด
ลอยน้ำเลย ว่ายเลย เพราะว่าเขามีบ่อที่อยู่หน้าเต็นท์
ของเจ้าของก็มี บ่กล้ากิน ซื้อเขาเอา
ปลาอะไร
ฮะ
ปลาอะไร
ปลาหมอดิ ปลาเข็ง เอามาปิ้งกินกับตำบักหุ่ง โอ้ย สุดยอดเด้นั่นน่ะ
วันหลังมาปิ้งดิ
บ่กล้าเว้ย
กินเถอะ
คันกล้าปานนี้
มีปลาแต่ไม่กิน
คันกล้าปานนี้
ตอนนั้นเอาไปให้พ่อตั้งเยอะ
เบิดบ่อล่ะ นั่นบ่อใหม่พี่น้อง
ดึงขึ้นมา
อืม
จ้ะ
เนื้อปลานี่หวานครับพี่น้อง สด สุดยอด <laughs> โอ้ย ข้อยสิมักน้ำจิ้มถั่วตัดเลยเด้อ
หวาน น้ำจิ้มถั่วจะหวานหน่อย แต่ซีฟู้ดอร่อยมาก
โอ้ เนื้อปลานี่หวานพี่น้อง
หยิบมาให้ใบเดียวอะ
เอา บอกเอาหน่อยเนาะ
บอกเอานี่ ห้อย
<laughs>
กุ้มใจ
ได้แล้ว ข้อยเป็นคนซื่อตรงเด้
คนซื่อ อ่ะพี่ ลูก เอาเนื้อให้หน่อย พอแล้ว พอ
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ